นะฮะ ภายใน 30 วันห้ามเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ถูกการเปลี่ยนนะฮะ มันเป็นเงื่อนไขมาตั้งแต่แรก เชิญตามสบายเลือกนะฮะคนเราบางทีก็จะต้องเข้าใจนะว่าความฉลาดของคนมันอยู่ที่ตรงไหน นะและไอ้คนที่เอาไปด่าเนี่ยก็ ที่บ้านเขาไม่เรียกไม่ว่าไม่ฉลาดนะเขาเรียกสระโอ นะฮะพอกันเลย พอกันเลยส่วนนางงามท่านไหนนะฮะ ที่บอกว่าบางตัวมี 5% ก็ให้คุณขาย 10% แล้วคุณไปขาย 5% ทำไม หัดใช้ความชาญฉลาดเข้าถึงข้อมูลนิดนึง หัดใช้ความชาญฉลาดนางงามที่ไม่ฉลาด นะฮะก็เหมาะกับ เว็บอวตารที่ไม่ฉลาดเหมาะจะไปอยู่ด้วยกันจริงไหมคุณปุ้ย <laughs> เร็วๆแล้วก็แบบอวตารก็เสลอ อะไรนะ 10% ไอ้ที่ช่วยทหารน่ะผมขี้เกียจบอกเองอะผมช่วยไปนานแสนนานแล้ว ผมเก็บใบเสร็จเอาไว้ นะฮะลดหย่อนภาษีได้ด้วยมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่บริษัท ผมจำเป็นต้องบอกใครไหมว่าผมโอนไปที่ไหนโอนไปช่วยทหารตรงไหนโอนไปกี่หมื่นผมจำเป็นต้องบอกไหม มันไม่ใช่ผู้ปกครองผมไม่จำเป็นเลย อ้าวผมไม่เห็นจำเป็นต้องบอกใครเลย ไม่เห็นจำเป็นเลยพูดคำไหนผมก็ทำคำนั้นน่ะ ผมทำทุกอย่างตามที่พูด ไม่เห็นจำเป็นจะต้องแบบทุกคนต้องรู้นั่นหมายถึงผมทำไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่นี่ไม่ชอบทำการกุศลเอาหน้า แต่ถ้าใครซ่าอยากจะมาดูเชิญนะเดินทางมาที่ออฟฟิศได้เดี๋ยวให้ดูเอกสาร ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น แล้วน้องๆขายได้คอม 10% นะเป็นหลัก สินค้ามีประมาณเกือบ80รายการเนาะ 10% ประมาณสัก ผมว่าไม่ต่ำกว่า 80% ของสินค้า ส่วน 5% เป็นโปรโมชั่นร่วมกับ TikTok ปฏิเสธไม่ได้ เราอยู่ภายใต้ TikTok นะจ๊ะ เป็นโปรโมชั่นมีส่วนลดเพิ่ม ก็อย่าขายในส่วนนั้น นะฮะอย่าแสดงความไม่ฉลาด แล้วพวกอวตารก็อย่าแสดงความ โคตรไม่ฉลาด โคตรดักดาน นะฮะแล้วก็ โคตรเสลอ เสลอมาทุกเรื่องอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ลองไถลงไปดูข้างล่างสิที่เสลอมาตลอดชีวิตกับเราธกส.ก็เสลอไม่ใช่เหรอ วันนี้ก็ธกส.มาถ่ายรูปปะปังปังปังผู้ใหญ่มา จบ มาขอบคุณถึงที่นะ มาที่ออฟฟิศนะ ผมไม่ได้ลงไปต้อนรับด้วยผมติดประชุมผมให้คุณเชอรี่เลขาเป็นคนดูแลพาคัมพานีวิสิต ตาค้างกันไปเลย ผมไม่เข้าใจ พาคัมพานีวิสิตเห็นระบบหลังบ้านเราระบบไฮเทคโนโลยีในการ fulfillment ของเราตกใจเห็นว่าทำไมเราขายดีเอ้าตกใจตกใจกันไปหมด ผมไม่ได้บอกว่าใครมานะขี้เกียจพูด เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไป พวกอวตาร เสลอไม่ต้องเอาไปนั่งเขียนกันนะ ไม่ต้องมากัดหรอกว่าเอ้ย ได้ 5% หนองหาน นางงามอ่ะ เขาถ้าใครมีสมองก็มองออกว่าเขาขายอะไรอยู่ หลังบ้านผมรู้หมดทุกอย่างอ่ะ ผมทำกับมันผมจะไม่รู้ได้ไง อยากได้เงิน 10% ก็เลือกสิครับ สินค้าบางตัวมันมีทั้ง10หรือ5เลือกเอาถ้าไม่โปรโมชั่นคุณก็ได้10โปรโมชั่น แบบโหดๆอ่ะ TikTok เขาก็ปัดเหลือแค่นั้นแหละ จะ5นี่ไม่ใช่เป็นเพราะใครนะเป็นเพราะความที่เราไม่ฉลาดและคนที่มาโจมตีเนี่ย ก็ double สโององูเลยไม่เอก ประสาท นี่ไง ประสาทมาก เลอะเทอะติงต้อง เรื่อง โง่ๆฉลาดนัก เรื่องสมควรฉลาดไม่เคยรู้เรื่อง ผมไม่ได้บังคับนี่ว่าต้องขายอะไร เลือกได้ตามใจชอบ ตอนแรกลงให้เฉพาะสินค้าของสปอนเซอร์ก็บอกอยากขายอย่างอื่นก็ให้ลงก็ดึงได้หมดเลย 70-80 รายการ เวลาดึงก็ ใช้เนี่ยลูกตากับไอเนี้ยคิดด้วย ว่าอยากขายไหมไม่มีใครเขาบังคับหรอก อยากได้10ก็ดึงเฉพาะ10มาสิจะดึง5มาทำไมเรา ในกลุ่มเขาก็บอก นะฮะแอดมินเขาก็แจ้งให้ทราบ อ่านไลน์กลุ่มบ้างไหม หรือวันวันหนึ่งหลับอย่างเดียว ทุกคนไปกดก่อนเร็ว ให้อีก10ชุดนะ800คน นะหรือวันวันหนึ่งหลับอย่างเดียว นะฮะหรือวันวันหนึ่งหลับอย่างเดียว ไม่อ่านไลน์กรุ๊ป นางงาม77จังหวัด มีบางคนไม่ค่อยอ่านไลน์กรุ๊ปนานๆจะผ่านเข้ามาทีนึงเรามีระบบสแกนนะ ทุกอย่างคือคะแนน เวลาสั่งอะไรหรือเวลาบอกรายละเอียด ผ่านไปประมาณ2วัน1วันแล้วคุณเข้ามาอ่านมันไม่เจอหรอกเพราะต่างคนต่างแบบมีแต่ข้อมูล สมมุติผมพิมพ์ไปว่า ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่ะน้องที่เข้ามาประมาณสัก40จังหวัด45จังหวัดพิมพ์ว่ารับทราบค่ะบอสรับทราบค่ะบอสแล้วคุณคิดดูมันไปตั้ง45ข้อความแล้วอะแล้วคุณยังไม่ตื่นอะผ่านไปวันหนึ่งคุยเรื่องอื่นกันอีกคุณก็ยังไม่ตื่นพอคุณตื่นมาคุณจะรู้ไหมว่าฉัน เขาบอกอะไรกันข้างบน แอดมินหรือปลายอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าให้ดึงตะกร้าเพิ่ม นะแต่รายละเอียดดูด้วยนะในตะกร้า มีโปรโมชั่นตะกร้านี้ นะของ TikTok ลดอีก20 บาทมีเงื่อนไขที่ต้องไปอ่านด้วย นั่นแหละ นั่นแหละไม่ได้แรงพูดเรื่องปกติไม่ต้องมาสวมรอย ไม่ต้องมาสวมรอย เสลอคือคนข้างนอกไม่ต้องมาสวมรอยเลอะเทอะ มายุ่งอะไรกับองค์กรเขา ไม่ต้องมายุ่งกับองค์กรเลย ไม่ใช่หน้าที่เลย ไปคุยเรื่องอื่น ไปคุยเรื่องอื่นไปคุยเรื่องเวทีอื่นไปคุยอะไรก็ไปคุยไม่ใช่หน้าที่เลยไม่ใช่ธุระ <coughs> ไม่ใช่ธุระ มิสแกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สมีไว้เฉพาะแฟนคลับไม่ได้มีไว้เฉพาะคนไม่ได้มีไว้ให้คนประสาท ทุกคนภูมิใจไหมเราเป็นทั้งเจ้าของมิสแกรนด์และ Universe Thailand และมีตำแหน่งเป็น Vice President ดูแลภาพรวมของบริษัทของ Universe ใหญ่ด้วยภูมิใจไหมทุกคนเป็นเพราะทุกคนสนับสนุนนะถ้าภูมิใจกดหนึ่งสิ เร็วภูมิใจกดหนึ่งสิทุกคน ให้พวกอวตาร มันจุกอก ดูที่มีแต่คนภูมิใจแล้ว ฉันจะไปไหนได้มันก็ต้องอยู่กับคนที่ภูมิใจเรา ตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมีชื่อคุณนภาพรมีหน้าคุณนภัสนะฮะมีหน้าหมดเลยน่ารักที่สุดเลยคุณตัวเล็กมีหน้าเราจะไปสนใจทำไมอีอวตารหน้าก็ไม่มี <coughs> แฟนคลับก็ไม่ใช่ ทุกคนกดหนึ่งมาอีกรัวๆกดหนึ่งมาอีก ใครเติบโตมากับเราใครภูมิใจในเราเราร่วมสร้างกันด้วยกันมา จากแกงถุงนะฮะนางงามไม้กระดานถูกเขาดูถูกเหยียดหยามเขาคงนึกว่าสักวันเราคงไม่ได้ยูนิเวิร์สหรอกเขา ถึงตั้งป้อมด่าไว้บางคนพูดว่ายูนิเวิร์สประกวดในส้วมคนก็ดู ใครเคยได้ยินวลีนี้บ้าง ใครเคยได้ยินมั่ง เคยไหม มีบางคนบอกว่า Universe มันคือที่สุดในโลกแล้วไม่มีใครที่จะลบเลือนได้ต่อให้ประกวดในส้วมคนก็ยังให้เป็นหมายเลขหนึ่งและยังดู ใครเคยได้ยินคำนี้จากปากใครบ้าง ว้าย เคยเคยเคย ทุกคนไปกดตะกร้า ใครเคยได้ยินไหม นั่นแหละ มันคือการเจ็บปวดของพวกเขา แล้วเราก็ไม่ได้คิดนะว่าเราจะต้องมาเอา Universe Thailand แล้วเราก็ไม่ได้คิดนะว่าเราจะต้องมาเป็น Vice President of Universe Organization แต่เพราะคำดูถูกของพวกคุณ ผมก็เลยปักตะกร้า จากมิสแกรนด์จนมีเงินพอหลายร้อยล้าน ที่จะซื้อมัน ก็ต้องขอบคุณในคำดูถูกซึ่งเป็นไฟชิ้นดี เลิศทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะตอบแทนทุกคนนะสำหรับแฟนคลับ Universe ตัวจริง และแกนตัวจริงไปเอาเซรั่มทาหน้าเช้าเย็น 3 ขวด 179 บาท ไปกดตอนนี้ ไปกดตอนนี้ ไปกดตอนนี้ทุกคนนะปล่อยให้พวกอิจฉามันดิ้นไป ปล่อยให้พวกที่มันเคยบอกว่า Universe คือยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่มีใครเทียบเคียงได้ในโลกนี้แล้ว นักข่าวบางคนหรือใครบางคนเนาะต่อให้ประกวดในส้วมคนก็ยังดู Universe ก็ยังเป็นที่หนึ่งนี่ไงเป็นจริง ๆ ไม่ต้องห่วงหรอกสั่งแล้ว2ชุด เร็วๆ ทุกคนรีบไปกดเร็วๆเร็วๆเร็วๆให้อีก10ชุดมา มาทุกคนยุคนี้ต้องซื้อของดีราคาประหยัด ตอนต้นไม่ได้คิดอยากจะได้นะ Universe Thailand แต่เห็นความมั่นหน้าของบางคน และการดูถูกเหยียดหยามของบางตัว ก็เลยเก็บเงินซื้อซะเลยจบจบกันไป พอซื้อปั๊บคราวนี้ก็เลยดิ้นกันใหญ่ อวตารเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะอีพวกอวตารก็โจมตีบ้าๆบอๆเป็นเรื่องปกติที่เราคิดได้ว่ามันต้องมีเกิดขึ้น เขาจะจำคำพูดตัวเองได้ไหมนั่นน่ะสิคุณนิพาพรเห็นไหมอย่างเงี้ยพวกเราเป็นคนที่มีตัวตนคุณนิพาพรเห็นไหมมีรูปจงรูปจริง ทุกอย่างเอ่ยอะไรเอ่ยเห็นไหมล่ะเขาจะจำอะไรเขาจะจำอะไร ยังจำตัวเองไม่ได้เลยว่าเป็นใคร ทุกคนอุดหนุนเราเราถึงได้ซื้อ Universe Thailand ยาวๆ 25 ปีนะ แล้วเราถึงเป็นที่ยอมรับ ใครจะคิดว่า Miss Universe Organization ตั้งให้เป็น Vice President ใครจะคิด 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 แต่ก่อนเขาแย่งกันอยากเป็น National Director ใครจะคิดว่านอกจากได้เป็น National Director โอ้โห ยังได้ตำแหน่ง Vice President Miss Universe ใครจะคิด คนเดียวนะ เราเป็นคนแรกนะ เราเป็นคนแรกในประเทศไทยนะ ภูมิใจนะ เราเป็นคนแรกในประเทศไทยนะ คนอื่นยังไม่เคยได้ตำแหน่งนี้มาก่อนนะ ไม่รวมคุณแอนเพราะคุณแอนเป็นเจ้าของนะ ไม่ว่าใครก็ได้อย่างมากสุดก็แค่ National Director แต่นี่ National Director and Vice President ฮะ ทุกคนเร็วๆไปกดตะกร้าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานจ้ะ ฝรั่งเขาดูจากผลงานเขาถึงให้นะ ใจลุ่มๆใจลุ่มๆเขาไม่ได้ดูจากอวตารจ้า ทนไม่ไหวมาแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วบล็อกเลย ไปที่อื่นไปอยู่แอเรียอื่นไปไกลๆไอ้พวกไม่มีราคาไอ้พวกไม่มีตัวตน ไปเร็วๆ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 จริงๆผมพูดความจริงอ่ะรับได้ไหม เร็ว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  เร็ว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 ผิวมันใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้มีใครเคยเป็นไหมไม่เคย ไม่มี National Director คนไหนได้ตำแหน่งในองค์กรใหญ่นะมีผมคนเดียวนะ ในประเทศไทยนะ Vice President of Miss Universe Organization นะ นี่เรื่องจริงนะ คนเราต้องยอมรับความจริงเนาะ แต่ถ้าคนเรายอมรับความจริงไม่ได้ แล้วพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วเป็นแปลงร่างตัวเองเป็นอวตารไม่น่ารักนะหลอกตัวเองนะชีวิตจะทุกข์เลย มาแข่งผลงานกันดีกว่าป่ะ มีเวทีอะไรก็ทำทำกันไปเถอะทำให้มันดีเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละมาแข่งผลงานกันดีกว่า รักบอสมากๆอย่าไปสนพวกป่วนไม่สนอยู่แล้วจ้ะพูดให้ฟังพูดความจริงมันยิ่งเจ็บปวดพูดไปเถอะ เราเป็นคนจริง ก็ เราเป็นคนจริงอ่ะ ก็เราเป็น Vice President Miss Universe ใหญ่คนแรกอ่ะที่เป็นคนไทยอ่ะเราเป็นคนจริงไม่ใช่หรอ เราพูดจริงไม่ใช่เหรอผิดตรงไหนอ่ะไม่ผิดนะ นอกจากได้ Universe Thailand 25 ปี เราก็ได้จริงไม่ใช่เหรอเราก็ไม่ได้ผิดนะเราก็แจ้งตลาดหลักทรัพย์แล้วไม่ผิดไง เราของจริงไง ของจริง ของจริงคนจะมีข่าวดีโปรเจกต์ใหญ่ๆของบริษัทมากมายนะผมไม่บอกนะอะไรนะ วันนี้ประชุม และอะไรทำให้ผมต้องไปนิวยอร์กอาทิตย์หน้า อะไรต้องทำให้ผมไปนิวยอร์กอาทิตย์หน้า แล้วเร็วๆนี้ต้องไปสิงคโปร์อีกหลายเที่ยว ลุ้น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  จะสู้กับผมอ่ะ ต้องใช้ความสามารถและใช้เงิน ใช้อวตารสู้ไม่ได้หรอกเลอะเทอะ ไม่มีผลหรอกตามสบาย เชิญ no value สปอนเซอร์เราก็ love เราช่วยไม่ได้ ซื้อสปอนเซอร์ก็ซื้อเราหนักมาก ช่วยไม่ได้ คนดูก็เยอะแฟนคลับก็ซื้อของ เวลาโหวตก็จ่ายตังค์โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด โอ้ นี่ยังไม่ได้ไปเกาหลีนะ เออโรงพยาบาลที่เกาหลีแบบยื่นเงื่อนไขนู่นนี่นั่นให้อีกแล้ว เออ มีใครอยากไปทำอะไรฟรีไหมเดี๋ยวผมจะขอให้ เอาผลงานมาอุ้ยตายแล้ว คนนี้พูดน่ารักที่สุดเลยอ่ะ โอ้ยตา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 ยเอาผลงานมาสู้เขาก็แพ้สิบอส เอาเหรอแล้วจะเอาอะไรเอาอวตารมาสู้ตาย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  ก็มีคนฝั่งนั้นเคยบอกแล้วว่า ต่อให้ universe ประกวดในส้วมคนก็ดูแล้วให้เป็นที่หนึ่ง คำพูดเนี้ย มันจะต้องแบบเป็นตราติดไว้เลย ติดไว้เลย